จะบอกท่านเลยว่าฉันรักแม่ที่สุด ก่อนหน้านั้นฉันมีแต่รักพ่อหรอก แต่เมื่อฉันเติบโตทำงานฉันรู้เลยว่า กัลยาณมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือแม่ คือแม่ของเราเอง ซึ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักให้สารพัดแต่เพียงแต่เราไม่มีมุมมองไปดู เราปิดใจเราอะเราไม่คิดอะฉะนั้นวันหนึ่งแม่ฉันบอกกับฉันอย่างนี้ว่า กูแต่งงานกับพ่อมึงนะ ลำบากจะตายไปพ่อไม่เคยให้อะไรกูเลย สมัยนั้นฉันโคตรรักพ่อเลยนะแม่แม่แม่ไม่ต้องพูด ตกลงพ่อหนูติดแม่กี่เท่า ถ้าหนึ่งเท่าหนูให้ห้าเท่า เฮ้ยเรามาอยู่เอเรามีตังค์แล้วนี่ เอาแม่เอาอะไรปะแม่จะส่งไปเมืองจีนนะเอาเลยเอาแม่จะทำอะไรเอาเลยกูจะให้มึงพาไปเมืองจีนเรายุ่งจะตายห่าแต่เขาฉลาดจะให้เราไปรู้จักเมืองจีน เพราะโคตรเหง้าอยู่ที่นั่นจะได้สืบต่อได้ เอาจริงๆนะฉันช่วยญาติปลูกบ้านทำในสารพัดในหมู่บ้านนะเพราะว่าเขารู้จักฉันแล้วฉันมี relation กับเขาสรุปแล้วแม่ฉันเป็นผู้หญิงที่ฉลาดที่สุด ฉันรวยหรือว่าฉันมีตังค์เนี่ยฉันต้องระลึกถึงคุณของแม่ ถ้าฉันบอกกับท่านท่านจะเชื่อไหมว่าแม่ฉันเสียไปเมื่อ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองฉันจำไม่ค่อยแม่นนะนะเดือนมีนา จนเดี๋ยวนี้มันน่าจะสิบหกปีเต็มๆนะ น้องที่รักทุกท่านถ้าฉันบอกกับท่านว่าฉันไม่เคยไม่เรียกแม่สักวันเลย รูปแม่ฉันรูปใหญ่อยู่หน้าห้องฉันทุกเย็นกลับไปก็จะยกมือวันทาก่อนเข้าห้องแม่หนูกลับมาแล้ว เช้าเปิดประตูปั๊บ ฉันก็จะแม่หนูทำบุญที่ไหนบ้าง ให้แม่ให้พ่อให้บรรพชนของเรานะได้กุศลที่หนูทำนะให้แม่โมทนานะแม่จะอยู่ที่ตรงไหนก็แล้วแต่ ถ้าแม่จะไปเกิดแล้วก็แล้วแต่ขอให้แม่รู้ว่าหนูยังรักแม่อยู่ ฉันอยากจะขอร้องให้น้องว่า เดือนนี้เราช่วยกันทำบุญให้กับแม่ของเรา แม่ซึ่งถ้าไม่อยู่ไปแล้วจะอยู่สวรรค์อยู่ชั้นไหนอยู่อะไรก็แล้วแต่กับแม่ที่มีชีวิตอยู่ นะอยากจะขอร้องน้องทุกคนเพราะน้องตัวนี้ที่นั่งทุกคนนะต้องเกิดจากแม่ทั้งนั้นแหละ ต้องเกิดจากแม่ อุ้มท้องอ่ะลองเอาหินมาผูกใส่เอวซิว่าคุณจะอยู่ได้ไหมกะเดินอ่ะ นอนก็ยังไม่สะดวกเลยฉันเดือนสุดๆท้ายๆเนี่ยพลิกไปก็ท้องก็จะแขว่งไปพลิกมาก็แขว่งไปจะนอนยังไงวะกูอ่ะ แต่ความรักลูกใช่ไหม ว่าสลบไปนะหมอบอกว่าคุณจะบล็อกหลังเลยบอกเอาสลบเลยไม่เอาจะผ่าท้อง กลัวที่สุดแค่เจาะเลือดยังกลัวแล้วผ่าท้องไม่กลัวเหรอวะ แต่ก็สู้อ่ะพอผ่าเสร็จเขาเรียกคุณพัชราคุณพัชราเออตื่นแล้วเอาลูกเป็นไงเออครบอาการดีทุกอย่างโอ้ยรู้สึกหายเหนื่อยมันปิดทิ้ง ลองลองคิดดูความเป็นแม่ อยากจะขอร้องว่าเดือนนี้ทำเพื่อแม่ อาจจะไม่ต้องแม่อย่างฉันหรอกนะ แม่ของท่านทุกคนต้องมีแม่ นะ